แล้วจะตามพระเยซู ตัดสินใจแล้วจะตามพระเยซูเอาเท้าเหยียดไป
ตัดสินใจแล้วจะตามพระเยซู หันกลับเลยไม่หันกลับเลย
น้อง ชื่ออะไรน้องใหม่ น้องใหม่เนาะวันนี้น้องใหม่ตัดสินใจแล้วจะเดินตามพระเยซูโอเคน้องใหม่เชื่อว่าพระบิดาได้ส่งพระเยซูคริสต์มาตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปเรา วันนี้ตัดสินใจแล้วนะจะไม่เดินกลับ จะไม่เดินหันหลังกลับกับพระองค์ตัดสินใจจะเชื่อว่าจะมีไม่มีรูปเคารพจะเชื่อพระเจ้าเยซูเพียงองค์เดียวตัดสินใจเนาะ เอามือบีบจมูก นะเออแล้วก็กั้นหายใจอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวก็หลับตานะพระเจ้าพระบิดาลูกขอทำการบัพติศมาเขาในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาตายกับตัวเขาเองเขาก็เกิดใหม่ในพระนามพระเยซู
เอ เอเมน